อะสวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับ คลิปนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องของสมการเคมีนะคะเกี่ยวกับการดุลสมการเคมีการหา สัมประสิทธิ์ของสมการนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะอธิบายแป๊บเดียวสอนตัวอย่างแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะด้วยตัวเองนะคะ อะทีนี้มาดูกันค่ะว่าสมการเคมีคืออะไรนะคะ สมการเคมี คืออะไรมีเนื้อหาง่ายๆนะคะ ดูตามชีทที่ครูแจกให้นะคะอะสมการเคมีก็คือ กลุ่ม สูตรทางเคมีของสารที่เขียนขึ้น เพื่ออธิบายหรือแทนการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเคมีตรงนี้เราจะเรียกว่าปฏิกิริยา หรือเรียกเต็มๆว่าปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะคะ ซึ่งในสมการเคมีจะมีสารอยู่ 2 ประเภทก็คือสารตั้งต้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า reactant กับสารผลิตภัณฑ์ ภาษาอังกฤษเรียกว่า product นะคะ สารตั้งต้นจะอยู่ทาง ซ้ายหรือขวาเอ่ย สารตั้งต้นจะอยู่ทางซ้ายของสมการนะคะ ส่วนสารผลิตภัณฑ์จะอยู่ทางขวาของสมการอะและในสมการจะมีเครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลูกศรนะคะ เครื่องหมายบวกจะคั่นระหว่างสารแต่ละชนิด และก็ลูกศรจะเอาไว้แสดงทิศทางของการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะ มันจะชี้จากสารตั้งต้นแล้วก็ วิ่งไปหาสารผลิตภัณฑ์นะคะ อะทีนี้มาดูหลักในการเขียนสมการเคมีนะให้เขียนสูตรเคมีของสารตั้งต้นไว้ข้างซ้าย แล้วก็เขียนสูตรเคมีของผลิตภัณฑ์ไว้ข้างขวา แล้วก็เขียนเครื่องหมาย ที่เป็นลูกศรเนี่ยไว้ตรงกลางนะคะอะ เมื่อเขียนสมการเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำการดุลสมการให้มันสมดุลก็คือทำอะไรล่ะดุลสมการ คือการทำให้จำนวนอะตอมของธาตุทุกชนิดทางซ้าย กับทางขวาเนี่ยเท่ากันนะคะอะอย่างเช่นสมการ n 2บวก h 2ได้ nh 3นะคะ อันนี้สมการยังไม่สมดุลนะคะ นักเรียนจะต้องเติมสัมประสิทธิ์ด้านหน้าก็คือเลข 3 กับเลข 2 ตรงนี้นะคะ สมการก็จะสมดุลคือการมันจะเป็นการทำให้จำนวนอะตอมฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของปฏิกิริยาเนี่ยเท่ากันนั่นเอง อะทีนี้ ในสมการจะมีตัวย่อที่แสดงสถานะของสารต่างๆอยู่ 4 แบบด้วยกันอะมาดูอันแรกเลย ถ้าเกิดสารนั้นมีสถานะเป็นของแข็งมันจะวงเล็บ S นะคะ S ย่อมาจาก solid นะคะ ต่อไปถ้าสารนั้นมีสถานะเป็นของเหลวจะใช้ L L ย่อมาจาก liquid นะคะ ถ้าสารนั้นมีสถานะเป็นแก๊สก็จะใช้ G วงเล็บ G ย่อมาจากแก๊สนั่นเองนะคะ แต่ถ้าสารนั้นเป็นสารละลายที่มันละลายในน้ำนะคะ จะวงเล็บแล้วก็เขียนเป็น AQ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ได้ จำสถานะของมันนะคะอย่างเช่น แคลเซียมคาร์ไบด์อันนี้วงเล็บ S ตรงนี้ก็คือเป็นของแข็ง วงเล็บ G อันนี้เป็นไอน้ำนะคะ วงเล็บ AQ ตรงนี้เกิดเป็นสารละลาย แล้วก็อันนี้เกิดเป็นแก๊สนั่นเองนะคะ แบบนี้ก็ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะคะ อ่ะต่อไป บางปฏิกิริยานะคะ ข้อที่4นะคะ จะมีการเขียนพลังงานของปฏิกิริยาเข้าไป หรือพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเกิดปฏิกิริยาเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดพลังงานอยู่ทางซ้ายของสมการ อันนี้จะเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน แต่ถ้าพลังงานอยู่ทางขวา ของสมการเคมีนะคะ อันนี้จะเป็นปฏิกิริยาคายพลังงานนั่นเองนะคะ ลักษณะของสมการเคมีก็เป็นแบบนี้นะคะต่อไปขั้นตอนการดุลสมการนะคะ โดยการตรวจพินิจอันนี้ก็ จะต้อง มีหลักการดังนี้1 2 3นักเรียนอ่านเพิ่มเติมในชีตได้เอง หรือถ้านักเรียนดูคลิปนี้อยู่นักเรียนก็หยุดคลิปแล้วนักเรียนก็อ่านเองนะคะครูไม่อ่านให้ฟังนะแต่ครูจะพานักเรียน ไป ทำนะคะ ไปทำหรือไป ลองฝึกการดุลสมการนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างแรกเลยC3H6 บวกจุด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  O2 ได้เป็น CO2 บวก H2O อันนี้เป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะ การเผาไหม้เนี่ยก็คือจะมีเชื้อเพลิงสารแรกเนาะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน ได้ผลิตภัณฑ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ อันนี้คือเป็นปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะทำยังไงจำนวนอะตอมฝั่งซ้ายทั้งหมดจะเท่ากับฝั่งขวาทั้งหมด เราต้องทำให้มันเท่ากันจำนวนอะตอมด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะ วิธีการก็คือหาตัวเลขมาคูณเข้าไปด้านหน้าตรงเส้นประเขาเรียกว่าเลขสัมประสิทธิ์ของสารนะคะ เราจะมาพิจารณาแบบนี้ค่ะ มาดูสารแรกสารแรกคือ C3H6 ถามว่าสารนี้มีคาร์บอนเท่าไหร่ นับก็คือได้คาร์บอน3ไฮโดรเจน6ทีนี้เราก็มาดู คาร์บอนก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งนับไฮโดรเจนเลยนับคาร์บอนก่อนแล้วกัน คาร์บอนตรงนี้ได้3แล้ว เราย้ายมาดูคาร์บอนด้านนี้เอ๊ะชึกอยู่ตรงนี้ คาร์บอนตรงนี้ได้เท่าไหร่ ได้ C เท่ากับ1C เท่ากับ1อันนี้ไม่เท่ากันใช่ไหมคาร์บอนไม่เท่ากันทำอย่างไร เราถึงจะทำให้คาร์บอนเท่ากันได้ วิธีการก็คือถามตัวเอง เฮ้ย คาร์บอนที่มี1อะตอมอยู่ด้านขวาเนี่ย เอาเลขอะไรคูณเข้าไปมันถึงจะได้3คำตอบก็คือ1คูณด้วย3ก็จะมีค่าเท่ากับ3ดังนั้นเราจึงต้องเติม3เข้าไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการ คูณตัวเลขเข้าไป เลขที่คูณเข้าไปเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์นั่นเองนะคะคาร์บอน3เท่ากันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะนับไฮโดรเจน ไฮโดรเจนนะถัดจากคาร์บอน C3 ตรงนี้ก็คือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนตอนนี้มี6อะตอม ย้ายมาดูฝั่งขวาฝั่งขวาไฮโดรเจนอยู่ตรงนี้ ฝั่งขวาไฮโดรเจนอยู่ที่ H2O ไฮโดรเจนอยู่ที่ตรงนี้ ถามว่ามีไฮโดรเจนเท่าไหร่ ตอนนี้ฝั่งขวามีไฮโดรเจนเท่ากับ2เนี่ยมันห้อยด้วย2ถามว่า2คูณอะไรถึงจะได้6เท่ากันกับฝั่งซ้ายก็คือ2คูณ3เท่ากับ6ดังนั้นตัวเลขสัมประสิทธิ์ที่เราจะต้องเติมลงไปเพื่อให้ไฮโดรเจนมันเป็น6เท่ากันก็คือ3 3คูณ2ได้6นั่นเองนะคะตอนนี้คาร์บอนกับไฮโดรเจนเป็น6เท่ากันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหลือธาตุอะไรล่ะที่เรายังไม่ได้ดุลก็คือธาตุออกซิเจน ธาตุออกซิเจนเราจะทำอย่างไรให้เขาเท่ากันเราก็มานับจำนวนอะตอมออกซิเจน ออกซิเจนตรงนี้ด้านซ้ายนะคะออกซิเจนด้านซ้ายมีค่าเท่าไหร่เอ่ยก็คือ O เท่ากับ2ส่วนด้านขวาออกซิเจนอยู่ตรงนี้ออกซิเจนอยู่ตรงนี้ ด้านขวาออกซิเจนมี2จุดนะคะ ออกซิเจน ของจุดแรก ต้องเอา3ไปคูณกับ2นะคะ3คูณ2ได้กี่ออกซิเจน3 2เป็น6และ จุดที่2ด้านขวานะคะต้องเอา3ไปคูณกับ O ของ H2O เนี่ยมี O แค่1เอา3คูณ1เข้าไปก็กลายเป็น3 3 2 6 3 1 3 3เอาบวกกับ6ทีเนี้ยออกซิเจนเอาออกซิเจนที่อยู่ด้านขวาทั้งหมดบวกกันก็จะได้เป็น9ได้เป็น9ปุ๊บ เฮ้ย เราก็ต้องทำให้ออกซิเจน ด้าน ซ้ายเนี่ยมันเป็น9เหมือนกันทีนี้ถามว่ามันมีอยู่แล้ว2คูณอะไรถึงจะได้9ก็จะต้องเป็น2คูณ 4.5 ถูกไหม2คูณ 4.5 ได้9เพราะฉะนั้นเลขที่เราต้องคูณเข้าไปก็คือ 4.5 อ่ะ คูณเข้าไปก็คือ 4.5 เอ๊ะทีนี้ ทำอย่างไร ถึงจะทำให้มันเป็นสมการที่ถูกต้อง เพราะตอนนี้สมการยังไม่ถูกต้องทำไมถึงไม่ถูกต้อง เพราะเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าที่อยู่หน้าสารพวกนี้ที่เราเติมลงไปเนี่ย ห้ามเป็นทศนิยมก็คือ 4.5 เนี่ยใช้ไม่ได้นะคะทำอย่างไรเราถึงจะทำให้สมการนี้มันสมดุลแล้วก็ถูกต้อง มีอีกหนึ่งวิธีก็คือการปรับสมการนะคะครูจะลบพวกนี้ออกก่อน นั่นก็คือเราจะต้องหาตัวเลขมาคูณ เพื่อให้ 4.5 มันกลายเป็นเลขจำนวนเต็ม 4.5 คูณเลขอะไรถึงจะกลายเป็นเลขจำนวนเต็ม ก็คือต้องคูณด้วย 2 ทั้งสมการนะคะ คูณ 2 ทั้งสมการ คูณ 2 เข้าไป พอคูณ 2 เข้าไปทั้งสมการจะได้เป็น อันนี้ ที่จริงไม่มีอะไรเขียนในสารแรกเนี่ย คูณทั้งสมการนะคะ คูณ 2 ทั้งสมการ คูณ 2 ทั้งสมการ พอคูณเข้าไปปุ๊บคูณด้วย 2 ทั้งสมการ คูณเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้จากที่มี 1 อยู่จะกลายเป็น 2 C 3 H 6 บวกกับเอา 2 คูณ 4.5 ก็จะเป็น 9 O 2 ได้เป็น 2 คูณ 3 ก็ได้ 6 6 CO 2 บวกกับ 2 คูณ 3 ก็ได้ 6 H2O ดังนั้นสัมประสิทธิ์หรือเลขที่เราดุลสมการจะกลายเป็น 2 9 6 6 แบบนี้ สมการที่คูณเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่าเป็นสมการที่ถูกต้องนะคะเสร็จแล้วสำหรับสมการข้อที่ 1 ต่อไปดูสมการข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 Mg บวก NH Mg บวก HNO3 ได้เป็น MgNO2 วงเล็บ 2 บวก H2 นะคะ เป็นปฏิกิริยาระหว่างโลหะแมกนีเซียมกับกรดไนตริกนะคะ ได้เป็นแมกนีเซียมไนเตรตกับแก๊สไฮโดรเจน เราจะดุลสมการยังไง เราต้องนับอะตอมด้านขวาให้มันเท่ากับอะตอม ไม่ใช่สิ นับอะตอมด้านซ้ายให้มันเท่ากับจำนวนอะตอมด้านขวา เบอร์ไปละครูนอนน้อยไปหน่อยนะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะเติมเลขอะไรมาเริ่มต้นที่แมกนีเซียม แมกนีเซียมตอนนี้มีกี่อะตอม ด้านซ้ายไม่มีห้อยแปลว่ามี 1อะตอมต่อไปแมกนีเซียมด้านขวาแบ่งที่กันนะ แบ่งฝั่งกันนะ แมกนีเซียมด้านขวา Mg เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ไม่มีตัวห้อย ไม่มีตัวห้อย Mg แปลว่ามีแค่1นะคะโอเค Mg 1ต่อ1เท่ากันแล้ว Mg แมกนีเซียมเท่ากันแล้ว เลิกพิจารณา Mg ไปดูธาตุต่อไป ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนตรงนี้ H เท่ากับ1แต่ไฮโดรเจนตัวนี้ H เท่ากับ ไม่ใช่ H เฉยๆสิH เฉยๆ H นับเป็น2เอ๊ะทำยังไงไนโตรเจนจะเท่ากัน เอ้ยไฮโดรเจนจะเท่ากัน H ฝั่งซ้ายได้1 H ฝั่งขวาได้2ทำยังไงเอ่ยก็ต้องคูณ2ใช่ไหมคะคูณ2ที่ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นเลขที่เราจะใส่ลงไปตรงนี้ก็คือเลข2ใส่ลงไปปุ๊บไฮโดรเจนเป็น2เท่ากันเรียบร้อยเรียบร้อย ไฮโดรเจนเป็น2เท่ากันเรียบร้อยแล้ว ต่อไป N ฝั่งซ้ายนะคะ N ฝั่งซ้าย เนื่องจาก N ไม่มีตัวห้อยจริงๆแล้ว N เนี่ยก็มีค่าเป็น1แต่เลข2ที่คูณเข้าไปปุ๊บมีผลต่อ N ด้วยดังนั้นจึงต้องเอา2ไปคูณกับ 1N เพราะฉะนั้นตอนนี้ N เป็น2เรียบร้อยแล้ว ด้านซ้ายนะคะต่อไปด้านขวา N ห้อย2 NO3 เนี่ยมันห้อย2อยู่นั่นก็หมายความว่าเลข2ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นเลขเบิ้ลหรือเป็นเลขคูณ ของธาตุที่อยู่ข้างในวงเล็บนะคะn ในวงเล็บเนี่ยไม่มีห้อยแปลว่าเป็น1แล้วมันก็วงเล็บทั้งหมดแล้วห้อย2ข้างนอกเอา2คูณ1เข้าไปเพราะฉะนั้น n ข้างในตอนนี้นับเป็น2นะคะอ้าว n เป็น2เท่ากันเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับ n อีก เรียบร้อยจบทีนี้ไปพิจารณา O ว่า O จะเท่ากันไหมถ้ามันเท่ากันก็ตอบได้เลยนะคะO ออกซิเจน O ออกซิเจนด้านซ้ายนะคะก็คือเอา2คูณกับ3ได้ O เท่ากับ6ด้านขวาอันนี้2อยู่ข้างนอกคูณ O ห้อย3ก็เอา3กับ2คูณกันกลายเป็น O เท่ากับ6อ้าว O เท่ากับ6เท่ากันหมดเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นก็ถือว่าสมการข้อที่2เนี่ย ดุลง่ายมากเลยก็คือเติมเลข2หน้า HNO3 เท่านี้สมการก็สมดุลเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องไปเติมเลขอย่างอื่นเพิ่มนะคะ ก็ตอบแบบนี้ได้เลย นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับการดุลสมการนะคะ ครูมีแบบฝึกหัดเรื่องการดุลสมการเคมีให้นักเรียนไปซ้อมไปฝึกตัวเองนะคะอยู่ทั้งหมด21ข้อด้วยกันอันนี้ก็นักเรียนก็ ไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะให้มันได้คำตอบนะอันไหนงงอันไหนไม่เข้าใจแชทไลน์มาหาครูได้นะคะหรือทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องการคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีนะคะซึ่งเรื่องนั้นก็จะยาก มากพอสมควรเลยนะคะพวกเราก็ ขอให้ ฝึกซ้อมแล้วก็ตั้งใจให้มันมากๆนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปเกี่ยวกับการคำนวณสารในปฏิกิริยาเคมีกันนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ